สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามฮานอยสุผู้สุคน เป็นจังไดเนาะฮานอยหมู่บ้านนี่ ได้กันแน่บ่ ฮานอยก็มีเข้าเจาะอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ล่างพี่ VIP เข้าเจาะ <coughs> เอาก่อนสิเบิ่งวันที่ 15 เบิ่งวันที่ 14 ที่ผ่านมาก่อนพี่น้อง มีเข้าอยู่ไสหลุดอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอย ฮานอยวันที่ 14 เมษายน 2549 เอ้ย 49 67 เห็น 49 คนไปว่า 49 <laughs> วิ่ง เลขจับคู่ 69 03 49 วิ่ง 69 ก็เป็น 69 เขารูด 6 พี่น้อง เลข 76 กาชาด 67 35 75 วิ่ง 67 ก็เล่น 67 ล่อง 75 เขารูด 7 พี่น้อง ได้ 97 พิเศษ 23 56 03 วิ่ง 23 ก็เล่น 23 ล่อง 03 หลุด ปกติ 40 45 493 วิ่ง 40 ก็เล่น 40 ล่อง 93 เขาเทิง 9 เทิง 0 พี่น้อง 96 กับ 01 ลาว VIP จับคู่ 12 03 45 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 ล่อง 45 เข้าตัวเจาะเลยพี่น้อง 12 เป็น 21 นะพี่น้อง เข้าเจาะ เจาะหลุด เจาะหลุดมานี่ มาพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งวันที่ 15 เมษาเลยพี่น้อง สงกรานต์ เอาให้รวยพี่น้อง เอาให้รวย ไว้สงกรานต์เนาะ ได้สงกรานต์เลยพี่น้องเอ้ย ไว้สงกรานต์ ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่ 30 20 80 วิ่ง วิ่ง 30 30 กะวิ่ง สามตัว สามตัว 830 830 380 380 สามตัว 830 วิ่ง 30 กลม 30 บัดนี้ให้กลมเดียวเด้อพี่น้อง ว่ามีตัวรอง ตัวรองคือเบิ่งเลขสามตัวนั่นล่ะพี่น้อง ตัวสำรอง อยู่สามตัวนั่นล่ะ บ่หลายดอก สามหาง มีสามตัว เบิ่งอยู่สามตัว บ่ขีดไปแล้ว ให้กลมเดียวไปแล้ว พี่น้องสิสับสน มันจะวิ่งตัวใดก็วิ่งเบิ่งเอา เบิ่งอยู่หางตัวสำรอง อยู่หางสามตัว ตัวสำรอง กาชาด จับคู่ 97 97 67 70 วิ่ง 97 97 วิ่งสามตัว สามตัว 597 597 970 970 3ตัว 597 3ตัว วิ่ง97กลม97พิเศษ จับคู่ จับคู่85 85 38 38 4 38 84วิ่ง85วิ่ง3ตัว585 884 884 585วิ่ง85ก้ม85 ปกติ จับคู่ 45 45 48 01 วิ่ง วิ่ง 45 สามตัว 845 845 548 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 VIP จับคู่ 01 05 51 วิ่ง 01 01 สามตัว 501 501 แล้วก็ 051 501 สามตัว 501 051 วิ่ง 51 วิ่ง 01 กลม 01 แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วคือขีดบ่ตรงแต่มื้อนี้นะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มา เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ ตั้งเที่ยงๆ กันพี่น้อง แคปเข้ามาอีก เที่ยงๆ กัน บ่เที่ยงอยู่มุมพุ้น ใครเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอพี่น้อง เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง รวยรายวันกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 เมษายน 2567 พี่น้อง เฉพาะกิจก็จับคู่ 30 20 80 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 80 สามตัว 830 380 กาชาด 97 67 70 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 สามตัว 597 970 พิเศษ 85 38 84 วิ่ง 85 กลมเด่น 85 รองก็ตัวสุดท้ายนั่นแหละพี่น้อง เข้าใจแล้วนะว่าขีด ฟันตัวเดียวเลยพี่น้อง สามตัวก็ 585 884 ปกติ 45 48 01 วิ่ง 45 กลมเด่น 45 สามตัว 845 548 VIP 01 05 51 วิ่ง 01 กลมเด่น 01 รอง นี่ รองก็อยู่พุ้นละ ไกลๆ พุ้น 51 พุ้นละพี่น้อง สามตัว 501 051 พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ เอาไปลุ้นโชค ผู้เข้ามาใหม่กะกดกระดิ่งติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดนะพี่น้องเนาะ ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่แหน่เด้อ เลขก็เดินดีดีดอกพี่น้อง คนเบิ่งคนหน่อยแต่ใจก็บ่สู้แล้วล่ะ ได้เรียกออกแน่แล้ว คนเบิ่งว่าหลาย พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อให้สุขๆมันๆกันทุกผู้ทุกคน ลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่สุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี